วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เลอบอนช็อปนะครับผม ใครอยากแวะมาลองอุปกรณ์นะครับหัวไม้ตัวใหม่ๆ หรือว่าเวจตัวใหม่ๆ สามารถแวะมาที่นี่นะครับเลอบอนช็อปนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนการตีให้แม่นขึ้น หรือว่าเป็น key หลักๆ2 key เนี่ยกุญแจ2กุญแจเนี่ยสามารถทำให้คุณตีได้ตรงมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตีใส่ธงได้แม่นมากเลย 2 จุดนี้นะครับเป็นจุดหลักๆ คือ1นะครับเรื่องแรกคือเรื่องของไม้กับท้อง ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมถึงพูดว่าไม้กับท้องต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับ ไม้กับท้องนะครับลองสังเกตนะครับ เวลาเราจด address นะครับ ถ้าเรายืนด้านหน้านะครับ มุมที่ตรงที่สุดของไม้นะครับ ก็คือด้ามไม้เนี่ยครับจะชี้อยู่หน้าสะดือหรือหน้าท้องเนี่ยเราตลอดเวลาเลยนะครับผม ให้เราโฟกัสในจุดนี้ตลอดเวลานะครับ ถ้า จุดที่เรา address นะครับ ด้ามไม้กับท้องเนี่ยอยู่ตรงกัน ตอน take away เห็นไหมครับ ด้ามไม้กับท้องก็ยังตรงอยู่ ขึ้นไป back swing ด้ามไม้กับท้อง หันพร้อมชี้กันตลอดเวลานะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญเลย ไม่ว่าเราจะหมุนหรือว่าตียังไงนะครับ downswing ลงมา ด้ามไม้ก็แทบจะชี้ท้องอยู่ตลอดเวลาในการ ตีเลยครับ เส้นทางการ เดินทางของไม้นะครับ ถ้าเรา หยุดอย่างหนึ่งหรือว่าเราหยุดมือหรือหยุดท้องในการหมุนตัวเนี่ย มันจะทำให้เกิด error มากขึ้นนะครับ เช่น เวลาเรา back swing ขึ้นมาปุ๊บ ท้องเราหมุนมาละ อยู่ๆ ท้องเราหยุดหมุนหรือว่า ตัวเราหยุดหมุนนั่นเอง ด้ามไม้เนี่ยก็จะหลุดจากหน้าท้องออกไป เป็นการที่เราเนี่ยใช้ แขนเนี่ยตีลงมา จะทำให้ไม้นะครับไม่อยู่ด้านหน้าท้องอยู่ตลอดเวลาครับทำให้ไม้เนี่ยมีการเปลี่ยนทางบ้าง เปิดบ้างปิดบ้าง เป็นการชดเชยของร่างกายของท่านต่างๆกันไปนะครับ ยังไงนะครับผมอยากให้โฟกัสจุดนี้มากๆครับ ให้ด้ามไม้ชี้หน้าท้องตลอดเวลาในการ ฝึกซ้อมหรือว่า ในการตีเข้าหาเป้าหมายนะครับผม จุดที่2ครับ key ที่ 2 ก็คือเรื่องของหัวนะครับ ต่อให้ท่านเนี่ยทำด้ามไม้เนี่ยตรงท้องตลอดเวลาเลย อยู่หน้าท้องตลอดเวลาเลย แต่ศีรษะของท่านเนี่ยสเวบ้าง เป็นไงครับ หน้าไม้ก็ปิดลง บางทีหัวไม่ไปบ้างครับ ก็อยู่ด้านหลังบ้าง เห็นไหมครับ ศีรษะเราเนี่ยเป็นจุดที่หนักที่สุดของร่างกาย control ให้ดีนะครับ เวลาเราเดินหรือว่าเวลาเรา set up นะครับ ถ้าศีรษะเรานิ่ง ทุกอย่างเรานิ่งนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเส้นทางการเดินทางของไม้เนี่ยจะเสถียรมากครับ ดูนะครับ ด้ามไม้ชี้ท้องนะครับ เวลาหมุนลงมาปุ๊บ หัวเราไม่ sway หัวเราอยู่ตรงตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ การเข้ามุมที่ถูกต้อง มันจะเกิดขึ้นทันใดเลย เห็นไหมครับ2 key swing เนี่ยง่ายๆให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูทำให้เราเนี่ยตีได้ตรงขึ้น ตีได้แม่นขึ้น แล้วก็ทำสกอร์ได้ดีขึ้นครับ อยากให้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ กับ 2 จุดง่ายๆ ในการทำให้ท่านเล่นได้ดีขึ้นครับ